มาแล้วครับตัวเดียวเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกในนัดที่ สามสิบห้านะครับในคู่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพิ่งอกหักที่เวมบลีย์นะครับหลังแพ้ให้กับทางแมนซิตี้มาศูนย์ต่อสองกระเด็นตกรอบ เอฟ เอ คัพแต่ก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะได้กลับมาโฟกัสกับเกมลีกอย่างเต็มตัวนะครับในการลุ้นตั๋ว ยู ซี แอล ตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับและหากชนะในเกมนัดนี้ได้จะกลับขึ้นที่สามในทันทีเลยขณะที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเองสถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวมีลุ้นแค่จบครึ่งบนของตารางแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าฟอร์มช่วงหลังพวกเขาเองดีมากครับไม่แพ้ติดต่อกันมาสามนัดในลีกครับสุดสัปดาห์ก่อนเองก็ได้พักมาเต็มๆนะครับหลังจากบุกไปอัดไบรตันมาอย่างสวยงามเลยสี่ต่อสองฟอร์มนอกบ้านเองก็น่าสนใจครับชนะห้าจากเจ็ดเกมหลังสุดนะครับแต่ว่าการเยือนที่ซิตี้กราวบ้านของฟอเรสต์เองไม่ดีนะครับเพราะว่าชนะแค่หนเดียวจากห้าเกมหลังสุดครับด้วยสถิติเสมอสองแพ้สองครับแถมปีนี้ฟอเรสต์เองก็บุกไปข่มเบรนท์ฟอร์ดมาได้ก่อนนะครับหลังจากที่ไปเอาชนะได้ที่บ้านเลยถึง สองศูนย์ ครับ มาดูกันที่ความพร้อมครับของทางเจ้าบ้านครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทางนูโนเอสปิริโตซานโตกุนซือชาวโปรตุเกสเองสภาพทีมวันนี้ยังต้องรอการประเมินความฟิตนะครับแล้วก็ความพร้อมของผู้เล่นอย่างโอลาไอนาที่อาจจะ return กลับมาได้ในเกมวันนี้ครับโดยทีมเจ้าป่าเองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นมาเซลครับกองหลังมีเนโกวิลเลียมนิโคลามิเลนโควิดมูริโลและแฮร์รี่ทอฟโฟโลนะครับแดนกลางใช้เป็นนิโคลัสโดมิงเกสกับทางเอเลียตเอนเดอร์สันสามตัวรุกเป็นแอนโทนีแอลังกามอร์แกนกิฟไว้และฮาลัมฮัสซันโอดอยนะครับส่วนนักตัวเป้าเป็นคริสวูดครับ มาดูกันที่ความพร้อมครับจากทางฝั่งของทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับทางโทมัสแฟรงค์เฮดโค้ชชาวเดนมาร์กเองสภาพทีมวันนี้ยังคงขาดพวกตัวเจ็บนะครับอย่างจอร์จดาซินวาอีกอร์เตียโกฟาบิโอคาวันโยที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บส่วนแอรอนฮิกกี้สภาพร่างกายเองยังไม่พร้อมนะครับโดยทีมผึ้งน้อยเองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเป็นมาร์คเฟคเคนครับกองหลังมีคริสโตเฟอร์ไอเยอร์นาธานคอลลินเซฟฟานเดนเบิร์กและคีนลูอิสพอตเตอร์ครับแดนกลางเป็นคริสเตียนนอตการ์ดกับเยเกอร์ยามูลุกครับสามตัวรุกเป็นไบรอันเอมเบอร์โมมิเคลดัมสการ์ดและเควินชาเดอร์ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโยอันวิซ่านะครับ คู่นี้ด้วยสมการทางคณิตศาสตร์เองครับเป็นของทางเจ้าป่าที่ถือหางเหนือกว่านะครับที่ตอนนี้เองพวกเขายังคงต้องลุ้นเก็บแต้มทำคะแนนเพื่อไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าแม้ว่าแรงจูงใจเองจะดูดีนะครับแถมวันนี้เองยังได้เล่นในบ้านแต่อย่าประมาททีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเขาคือจอมแสบอย่างแท้จริงนะครับที่แม้เองพวกเขาอาจจะดูไม่มีแรงจูงใจอะไรในการเล่นพรีเมียร์ลีกตอนนี้แต่การขัดขวางทีมที่อยู่ในระดับต้องบอกว่าสไตล์การเล่นใกล้เคียงกันเป็นระดับเดียวกันเนี่ยเป็นถือว่าเป็นงานที่พวกเขานั้นน่าจะสะใจมากๆนะครับการเล่นอยู่ภายใต้แรงไม่มีความกดดันแบบนี้ครับซึ่งต่างจากทางเจ้าถิ่นที่ดูแล้ววันนี้หากยิงไม่ได้น่าจะลนลานน่าดูครับแล้วก็บอลสไตล์ใช้พลังแบบนี้โอกาสแผ่วปลายท้ายซีซั่นค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมนี้แล้วขอเชียร์ทางเบรนท์ฟอร์ดชอบมากเลยครับคิดว่าทีมเยือนน่าจะบุกมาเสมอได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ